สวัสดีครับแฟนๆของวิถีอีสานครับผม สำหรับวิถีอีสานเฮามื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินที่เก่าแล้วครับมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ลงมาห้วยมาหนองครับผมกกับทีมงานเก่าครับผม หลังจากที่ว่าไปหาหนูมาหลายมื้อแล้วก็วันนี้มาอยากกินปลาครับผมกะ มาน้ำหน่วยน้ำหนองครับมื้อนี้ก็มากับทีมงานว่าเก่าเฮานี่แหละครับ ก็คือ พานปลอมแล้วก็ พานซักคือเก่าแล้วครับผมครับคุณพ่อถาเพิ่นก็ มานํครับผมว่าอยากมาตึกแหนะครับผมนะครับก็ ก็จะได้ตึกแหตึกหยังก็ต้องมานี่ครับสางซะก่อนครับสางบัวสางหยังซะก่อนก็ว่ากัดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว
ว่าเขามาตึงตั้งตึงตั้ง
นี่แหละครับ นี่อากาศมันร้อนมาท่านว่าอยากพากันอาบน้ำมาท่านมาจากเรียนน้ำ <laughs> เป็นไหน
เอาไว้ครับพี่น้องครับ
ดะ <laughs> นี่แหละครับ
อันพานี่ก็ละแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นโคกนี่
แม่นบ่ โอ
มื้อนี้ลง้ลงน้ำลงน้ำมื้อนี้
หากินน้ำน้ำมื้อนี้เห็นบ่
เอากินน้ำน้ำก่อน
ครับครับ
ปลาไงไม่ไหลดิ
สู้ยืนบ่ดะยืนบ่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ครับครับนี่แหละครับบรรยากาศครับผม
เอาปลาปลา
เอาปลาครับมื้อนี้กินปลา
ปลาก่อน บ่หนูกินหลายมื้อแล้วหนู กินหนูหลายมื้อแล้ว
<laughs> เออเอาปลามาเลยที่มื้อนี้
ปลาเท่ากัน
ครับครับ นี่แหละครับต้อง
บ่ได้อยู่ในเศร้าแค่ดอกหาอยู่หากิน
ครับ ครับ
ที่อีสานเฮา
ครับหากินจังซี่แล้ว
หากินพวกปานนี้ละ
บักเตียนี่ก็มาให้ก่อนมาบักตุ๊ดปองเนี่ย เฮ้ยหาทั้งหนูหาทั้งปลาแน่นอนขนาดเลยหัวหน้า <laughs> เล่นน้ำตะก้อนมือเลยเนี่ยมาเลยตุ๊ดปองอ่ะ
เออ สิบคนได้ดิวะเนี่ย
นี่แหละครับบรรยากาศครับผมก็สิพากันฮื้อซะก่อนแล้วครับฮื้อแล้วฮื้อแล้วหมดแล้วครับตั้งที่ได้ตึก
มันเสียได้ยัง
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวฮื้อแล้วเขาจังมาเบิ้งอีกเท่นึงครับผมแล้วขอเวลาฮื้อซะก่อนครับช่วงเนี้ย นี่แหละครับนี่ครับไปฮื้อเรียบร้อยแล้วมาบัดนี้
แล้วคนมุก
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอคนเอาปลาคนเอากำลังเอาปลาอยู่นั่นน่ะ
ไปไหนครับตรงหมดซูนไป
สุดแล้วครับสุดแล้ว
น่านี่แหละครับคือบรรยากาศครับผม เพราะว่าเขาฮื้ออัน บัวฮื้อยังขึ้นเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็เลยลงมือแล้วคุณพ่อว่าซูนแล้วทั้งบน
ไปเลยนี่
เดี๋ยวไปชมกันครับ ยังอยู่ในแหอยู่มั้ยพ่อ
มันเนี้ยที่สอง
ครับนี่ครับ
โอ้ยคุมบ่ได้มันกันเนี่ยมันจะ มันปลา
ปลามันกำลังเร็วอยู่
ปลาเร็วเนี่ย
แล้วครับจิกตีนไม่ดีก็ไม่มีปัญหาหรอก
ยังว่าเน็ตแล้ว กลายไปเลยมัน
นี่ครับคือบรรยากาศครับผม
อย่ามันมาตุ้น คือตั้งตีนเดียวว่างันน่ะ
ทางนี้บ่หนีไปตีน
ว่าดีแล้ว มุมนี่ เออมันเหี่ยว โอ้ยเห็นผมอยู่
ซ้ำมากล้วยป่ะพ่อ
นี่ละ
โอ้โห นี่แหละครับคือบรรยากาศครับผม <laughs> แน่นอนกระดับไว้ต้องหาปลาได้ดิ <laughs> โอ้ เออครับนี่นะครับหาปลาครับเนี่ย
จะฟังทางผู้ฟัง
เอาลงใกล้ๆน้ำได้ไหมเอาลงใกล้ๆน้ำเลย
เอ้ยสโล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 เนี่ยครับเนี่ยครับเอ้ยบรรยากาศครับผม
ต้นเห็นเลย
บ้าอยู่ในแห่แล้วครับบางสัน
อยู่ในแห่แล้ว
ครับซุนไปซุนมาอยู่แถวนี้ละ
มันบ่เนาะเฮ้ยตาไว้เป่าออกแน่แล้ว
มาครับว่าจิกตีนดีว่ามันอยู่นี่ละ
ว่าปลามันเข้ามาทางปลามันเข้ามาทางในพี่
อืมอยู่ในแหอยู่นะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
เหี้ยงปลาของหันน่ะ
โอ้
เน็กมันนั่นลง ใจเหียแล้วมันยัง คุมบ่อยู่
อืม โอ้แห้ง
ขามาเพิ่มผู้หนึ่งได้บ่ได้ผ่านขา
ครับนี่ละนี่ละคุณพ่อถาพานถาละมาทำกันได้วันนี้ทีมงานเลยได้วันเนี่ย
เนี่ย
ก็ตัวน้อยนึง
ฮะ
นั่นเด้
อืม
จำแจนวะ
บ่เด้อปลาขอมันติดจมนี่เฮ้ย
ปานน้อยเดี๋ยว
เด้
มันจะมันคนละตัวตัวน้อยนึงไหม
เนี่ย เด้
มันจะว่างนั่นแหละมันเรียนนั่นแหละ
เอา ตัวใกล้ตัวหน่อยตัวปลา
<laughs> โอ้เนาะเอาเอาเอา
ตัวจะวานมันเหมือน
แม่นอยู่ดอก แล้วมันคนละตัวนั่นละ
นั่นนี่มันติดหลายตัวกับผู้ยักษ์
นั่นแล้วนั่นแหละ แต่ว่าสำแขนป้งเลยป่ะพ่อโอ้ของแท้ของแท้
แม่น
อยู่นี่ละเขายังไม่ได้พ่อมันเนาะ
ท่านเดือดว่าท่าน มันนั่นแอวท่านลงแก็บ
อืม
เดี๋ยวนี้ แหมันฟูอยู่
โอ้จำบ่ซุน
มาพ่อมันดีดีเด้แต่คำประซูนบ่บ่ติ่งได้เพิ่นเนี่ย
แม่น
มา
นิ่งดักคือกันเด้
เอาออกแง่บ่
บ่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  เอาข้อน้อย เอาข้อน้อยก่อนเด้อ
เอามาเลยพ่อปลายังก็ได้เอาสักก้อนละห่อ
อันมาทางมีอัน
เอาแรกแหกมานสักก้อนมันพนันได้จักตัวได้เนี่ยได้หื้ออันนี้มาเนี่ย บ้านบาทที่ไหนบาทที่สองบ่พ่อเลยบาทแรกบ่
บาทเดียวบาทแรก
เอ้ยเอาละเอาเราสักก้อนบาทแรกเอาสักก้อนห่อ
อัน
เสร็จแล้วอันวิ่งไอ้หยังเอาซ้ำใส่เบ้ยใส่พ่อพ่อพ่อโชว์โชว์ เบ้ยแหกมานแล้วบาทนี้แน่นอนแล้วเอา ดึงกันไปเลย เก็บบาทเนี่ย นะครับแหกมานแล้วครับเมื่อนี้ได้ได้ต้มแล้ว
นี่มาแล้วมันมาแล้ว
ครับมานแล้ว ได้ต้มหนึ่งแล้ว
บ่ซุนหวยจักเทื่อเด้
ไม่บ่แม่นปลาข้อตัวนี้ตีเพราะว่า
บายหาว่า
เตี้ย <laughs>
คนละตัว
ครับคือบรรยากาศครับผม อ่าปลาเลยเฮ้ามื่อเนี่ย
เนี่ยนี่บ่มีผู้ใดมากวนไหม
อืมสบายแล้วพ่อเนาะ
อะไร
หากินแต่เฮ้าเลย
หาแต่ห้องสำบาย บ่ได้ฝากบ่ได้ฟังหรือเปล่า
ครับ อยู่ในนี่ล่ะข้าวางสั้นนั่นปลาตัวนี้อยู่ในนี่แท้ๆล่ะ
กินกันเน็ตดีหรอไหม
อืมมาบอกดอกเขายังไม่ได้พ่อไม่ได้ซื้อตัวนี้
ท่านออกดอกปลามันลวงเขาไปทางนี้
นี่ครับคือบรรยากาศครับผม หาอยู่หากินทั้งสี่แล้วครับคนอีสานเฮา กับมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีแล้วครับบ่ บ่ฮ้อนปานใดแต่ว่าช่วงเช้าฮ้อนอยู่ มาช่วงที่ที่ใกล้ๆเที่ยงก็เออครึ้มให้นะครับมื้อนี้ ก็ถือว่าดีอยู่
เนี่ยกวางปานนั้น
แห่จักสอบเฮ้
ทางไหน
เอาเอาเอาศูนย์เหรอครับทั้งคุณ
มันบ่หนีไกลปานใดดอก
อยู่แถวนี้
โอ้ยแหกวางคัก
โอ้ยแห่สิบศอกพุ่นเนาะ
อืม
แล้วที่สองคนนี้
เตี้ย เอาว่าเจ็ดศอกดีกว่ามันคักหรอแม่นะสิบศอกกับบ้า
แล้วลงลงมาผิดดิ
โอ้ยมันสุดกว่าอยู่เนี่ย ที่เป็นตัวตัวนี้แหละ
โอ้เนี่ยครับเนี่ยครับ
ตัวค่อยๆแล้วโอ้ยตัวมันใหญ่มันนี่
เนี่ย
มันตัวน้อยนี่
ครับได้ต้มเที่ยงแล้วครับมื้อเนี่ยถ้ามันได้นั่น อืมอยู่ในแหนี่ละ
เร็วเดี๋ยววะ
เร็วแล้วเหี้ยว่าเสียไหมเห็นปะ
คือยังต่ำกว่าค่อยๆนึง
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยนี่ ไปทางไหน
มันพี่ละ
มันเหี่ยมบ่โจมมันเลย ปลามันเลยลวกเลย
อืมต้องเหยียบมันจมไปทุกคนนะพ่อเนาะ
แมน
มันเป็น
มันตั้งเหี่ยฟูนะ
ก็ตัวบ่ใหญ่ตัวนี้
เฮ้ยก็ทำเขียนทำ
แต่ว่าบายถึกยิบหยัด
ซับเอาขึ้นบางยานดิ
โอ้ยตัวนี้ ตัวนี้กันนั้น
มันเรียนมันหนีละ
อ๋อเลื่อนๆๆอยู่ไหมพ่อ เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมครับ
นี่มันได้มักไว้
กำลังหาอยู่
มันเร็วอยู่ก่อน
เร็วอยู่
โอ้ยพี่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 
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปทางไหนพ่อ
ตั้งคนตั้งคน
ไปไปบ้านน้ำเลย
ป้าเร็วครับดีว่ะป้าตัวนี้
โอ้ยจะไปจะได้วันมาเลยว่าหันก็ขึ้นดูเดี๋ยววะ
ครับบรรยากาศครับผม
สองเที่ยวไม่อยู่นี่
โอ้
มาก็ถึงจัก
นี่ต้มเทียงบนว่าเมื่อเนาะหิวข้าวแล้วนี่สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งเลยได้เนี่ย
ว่าละมัน
วันนี้คนลงน้ำแล้ววันนี้ต้องขึ้นไหมพี่
โอ้ยปลาตัวนี้แล่นอ้อมแหเลย
โอ้
คนเสียนี่บ่ค่อยโซนเด่น อันมันบ่หลากมันกว่ามัน
แหมันกว้างเนาะ แหมันกว้างแหมันกว้าง อ่าผ่านซักมาเนี่ยนะครับนี่นี่นะครับตัวมานเข้ามาแล้วเด้เนี่ย นี่ของแท้ได้ครับนี่ <laughs> ผ่านซักได้ลงมือเองนี่ขอโทษด้วยครับนี่ นี่นะครับทีมงานครับมือนี่มีเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับเพิ่มมาพ่อทาเพิ่มเพิ่มมาน้ำมือนี่หาอยู่หากินน้ำกันครับ
มันอยู่นี่ละพวกนั้นก็บายอยู่ ตัวมันใหญ่วันไหนดิ อยู่นี่ละนี่
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
เออ มันแล่นมานี่ละแถวนี้ละ
เอาดิหัวหน้า
แถวนี้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เบิ่ง
<laughs>
โอ
เออ้
ครับ
นี่ละ มันเละนี่นี่ละ
อันนี้มันเป็นปลาตัวนี้วะ
ไป ตัวว่ามันโตคือบ่ตัวใหญ่ซั่นนี่ซั่น
ไปไป ไปไป
จำแขนนี่ละ
ตัวเดียวนี่ตัว
หน่อยมันตัวนี้เตี่ย
เดี๋ยว
โอ้ขึ้นเบิ่งกันนะ
เอามาเอามาโซ่กันนะมันจังไดคือน้ำหันอยู่อ้อมอ้อมแออ้อมแออ้อมล่มอ้อมอ้อมอ้อมอยู่มัน
ตัว ตัวใหญ่ปานใดเด้
จำไดคือจะมาขั้นแท้เนี่ย
โอ้แต่ว่าขึ้นที่นั่น
โอ้ก็ถือว่าต้มเที่ยงแล้วครับมื้อนี้
สิรู้ที่กำกัน
โทษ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 
ตัวนี้ละ
มาแล้วครับมาแล้วครับมื้อนี้มากับคุณพ่อถาครับผม
อ่ะ
ถือว่าเป็นนักหาปลามืออาชีพผู้หนึงแหละครับผู้เนี่ย ชำนาญการเลยครับเรื่องการหาปูหาปลา ตึกแห่แซ่มอง ไปได้พ่อเงียบกินเลย
ตัวนี้ละ
ตัวนี้พ่อ
แม่น
โอ้เอาละนี่ก็ได้บ่น้อยบ่น้อยบ่น้อย
บางมันนี่มัน มันก็ดีเร็วนะ
กำหัดอยู่
อะ
มันตัวนี้ตัวนี้มันสุดอยู่ทางมาทักนี่ดิ
นี่แหละครับคือบรรยากาศครับผมการหาอยู่หากินเฮา
ตัวเดียว
สิละครับคนอีสานบ้านเฮากะหาอยู่หากินจังซี่ละครับกะ พอได้อยู่ได้กินครับผมกับพอได้หลวงได้หลายอย่างละ ได้กับพอได้แล้วแล้วแรงแล้วง่ายอยู่ครับ เป็นไงพันศักดิ์บ่ตึกตักแน่บ่
เห็นว่าตัวน้อยแล้ว แต่ปล่อยหางมันล่ะแบบรุ่น เอา
เนี่ย
งาน
แน่ตัวกันอีกแล้ว
ปลายังวะ
เห็นไหม
ปลา ปลายังวะ
ห้อยมาจักแล้วเนาะบ่เห็นน้ำแม่
ปลายังน้อย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยปลาเสื่อม
ปลาเสียม โอ้ยวันปลายังน้อย
เอาเอาเอาบ่เป็นหยัง
เยี่ยมไงตัว
ต้มส้มตัวเนี่ย
อืมแม่เดียว
โอ้
คากปานหยังเลยเนาะพ่อเนาะ
ย อ่ะ
ต้มต้มแซ่บตัว
เอ้ย เอาละบัดนี้
พุ่นน่ะพันพันอีกผู้หนึ่งเอาไทยมึงว่านั่นน่ะ
พานอันตัวนี้ครับนี่เก็บเก็บปลาอย่างเดียว
พันอัน เก็บครบอย่างเดียว
เออไล่ขนาดเลย นะครับคือผลงานนะครับผมที่เฮาได้ทำการ ฮื้อบัวเรียบร้อยแล้วบัดนี้ครับการเหลือแต่ที่ลงมือนะครับการลงมือไปแล้วละบาทสองบาทแล้วนะครับผม กับหาปลากินข้าวเที่ยงครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า น่าจะเที่ยงแล้วครับตอนนี้ เที่ยงเที่ยงก็กลัวแล้วครับที่บ้านแล้วละหิวข้าวแล้วบัดนี้ก็เลยว่า นั่นต้องครับกินข้าวกินน้ำเขาซะก่อนครับบัดนี้นะครับ คุณพ่อถามันกำลังที่ดังไฟเถอะบัดนี้จีปลากินข้าวนี่แหละครับเอาแม่งกลางฟ้ารถ นะครับคือบรรยากาศครับผม หิวข้าวแล้ว เอาหอยนี่บ่จี้ซะก่อนเฮ้ยจังได๋
จีทั้งหอยจีทั้งปลาละ กินแซ่บๆไปเลยเฮา
ครับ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 เอาแซ่บไปเลย
แบบ เฮ็ดแบบไปเป็นลูกทุ่งไปเลยไหม
<laughs> นี่แหละครับคือการอยู่การกินแบบอีสานเฮาครับ
ครับ
เอาง่ายๆเลยนะพ่อเนาะ
งาน
นี่นะครับบรรยากาศครับผม ถูกเขาแล้วว่าซั่นมา โอ้ยังเรียบร้อยแล้วครับปลาพ่อได้จี้ได้ยังแล้วครับ นะครับบรรยากาศครับผมแต่ว่าดังไฟไปเรียบร้อยแล้วครับทั้งนี้ทีมงานทั้งนี้ดังไฟเรียบร้อยแล้วเด้ หิวข้าวแล้วว่ามาจากว่าท่านได้อยู่ในป่านี่ครับ เดี๋ยวทาคุณพ่อเพิ่นจวดแล้วครับเนี่ย นะครับบรรยากาศครับผม เดี๋ยวคุณพ่อถ่ายโซ่ฝีมือแล้วหิวข้าวได้พ่อ จัดมาสักก่อนเลย
ว่าจักบาทก่อน
ครับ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 ดังไฟเรียบร้อยแล้ว ถ่าแต่ปลาปะเนี่ย นี่ครับคือบรรยากาศฝุ่นครับผ่านซักกำลังเสี่ยวขึ้นแล้วบ่ครับนี่ นั่นได้เทบุนี่
ปลาในถุงนี่ละ
หิวเข่าแล้ว นะ
หมดละ
ครับครับครับ
กินตัวกินไหนมันได้กินกิน
ครับครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับผม อืมเรียบร้อยแล้วกระทาได้จอบบ้อนเท่านั้นหรอปะเนี่ย บังคับจังไรครับท่านผู้ชม เบิ้งครับเบิ้งครับ ครับบรรยากาศครับผมตอนนี้ก็เลย เลยว่าจะพากันกินข้าวสักก่อนครับผมเพราะว่าเขากินอย่างเรียบร้อยแล้วล่ะพูดนะขึ้นอยู่ได้เพราะปลาทั้งเนี่ย บุกบุ้ยขึ้นอยู่ได้น่ะล่ะ นี่แหละครับก็เลยพากินข้าวสักก่อนได้บ่นี้เนี่ยครับพ่อครัวครับผมพ่อครัวหัวปลาเขา โดยพานซักครับเมื่อนี้ จัดสกอนครับจัดสกอนจัดสกอนเนี่ยนะครับ ข้าวเที่ยงสกอนเฮาเนี่ยนะครับอาหารเที่ยงเฮามื้อเนี่ย เฮ้ยปลาเสี่ยมครับผมปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม เด็ดเลยเด็ดเลย หักคอ เฮ้ยนี่แหละครับลูกทุ่งอีหลีครับผมแม่เรียบร้อยเลยอย่าคิงนิ่ง อันนี้แหละครับบรรยากาศ เอ้ยเนาะนี่แหละครับอยู่ติ้งเลย
ตัวนี้หักข้อบ่ได้นี่ปลาเข็ง
พี่ท่านไหนครับ <laughs> ปักมือแทนวะ นี่แหละครับบรรยากาศครับผมนี่แหละครับ เครื่องเคียงก็ได้เบ้ยเนาะกับ จักตีกีครับนี่สี่สิบดีกีครับผมขวดใหญ่เลยมือนี่เขาจัดเลยครับ กินแซ่บๆเลยครับผมกินกลางทุ่งนี่นั่นแหละ <laughs> นี่แหละครับข้าวแก้มมือเนี่ย หิวข้าวแล้วว่าท่านว่ากินข้าวซะก่อน นี่แหละครับบรรยากาศครับผมการได้อยู่กินข้าวก็ได้
เอาตัวประมาณกัน
ครับกินข้าวสู้กับมันกันซะก่อนมือเนี่ยมันคือจังไหนแท้หิวแล้ว นี่แหละครับนี่นะครับเผาเลยเผาเลยเผาเลย
แล้วต้องว่ากัน
ครับผม
โอ้แซ่บเลยเนาะ
เว้ยสุดยอดเลย
โอ้ คือวางฉันเนาะนี่
เอา เอา
ปลาคุกฝุ่น
ปลาคุก มาได้ตาย
อุ้ยปลาเข็งตัวใหญ่ตัว ตัวละปุ่นตัวปลาเข็งไหม
ครับ ดำเลยดำเลยพ่อดำเลยดำเลยเฮาลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะไม่ได้เกี่ยวเด้
แม่นว่าเขาอยู่กลางทุ่งแล้วเนาะ
จัดเลยจัดเลยครับเบ้ยนั่นนี่แหละครับกินแบบลูกทุ่งแล้วครับบ่มีการลิ้นดอกไผ่อยากให้เลย นี่แหละครับการอยู่การกินของของคนอีสานเฮา ครับจีป่าซะก่อนหิวข้าวแล้วมื้อนี้ มามาครับมามามา
อีสานเขาจะกินปลาดิบแล้วหอยดิบก็จะกินจี
ฮะ
หอยดิบก็จะกินปลาดิบก็จะกิน
ครับจี้อย่างเดียว
ต้องเฮ็ดให้สุก
นี่แหละครับนี่แหละครับเบ้ยแกกันเหล่าขาวเขาเอิ้นว่าหัวยังครับนี่
หอยเชอรี่เชอรี่
หอยเชอรี่
โอ้
เบ้
ดิ
แต่หน่วยใหญ่ๆเลยนี่มา
ย
ต้นยังไงเอา
จัดเลยเอาเข้าไฟเลยพ่อนั่น้ละนั่นละนั่นละนั่นละของแซ่บเฮาเหรอครับจี้หอย
โอ เขา ไปขายกันโลละหกบาทเจ็ดบาทแบบนี้นี่
โลนึงอ่ะ
แม่นหอยสดๆนี่
ครับครับครับ
หมอหอยสดแต่ว่าถ้าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วโลละเป็นร้อยวันนี้นี่
โอ้ครับครับบรรยากาศครับผมหาอยู่หากินเฮา
ถามว่าเจ็ดสิบแปดสิบบาท
อืม
ลูกของ
ถ้ามันคั่วเรียบร้อยเอาไปว่าเอา
ไปใส่อีกตุ๊ดปองอ่ะ
รถเหยียบความซะเนาะ
ออกพร้อม
โอ้ไอ้นี่ก็สำคัญนี่ตุ๊ดปองเฮาเหรอ
สำคัญอยู่แล้วเว้ย
เออมาแล้วครับตุ๊ดปอง อืมอืมอืม ครับ
เดี๋ยวจับยนต์มันลงน้ำอีก
ครับ ไว้โยนยังไงเดี๋ยวมันก็มาซุกด้วย
บอนว่าเดี๋ยวตุ๊บปัง
โอ้สิโยนมันอาบน้ำซะก่อนนี่แหละครับมาแล้วครับนี่ปลาตัวพระเอกเลยเมื่อนี้ก็มาน้ำกันคือเก่าตุ๊ดปองเนี่ย
มันบ่อาบน้ำเทีย
ไล่ขนาดเลย
มันบ่อาบน้ำเทียมันจะพันดีบ่ครั้งนี้ พัน
หัวหน้ามันผ่านเข่าเขาละตุ๊ดปอง
เอ้า
แน่นอนขนาดเลยได้เดี๋ยวนี้
ไอ้ตัวยุ่งมึงแล้วมันเนี่ย
<laughs> แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนแน่นอน
เออจักน้อยจับมันอาบน้ำอีกเลย
เออ
เออนี่นะ
หอยใหญ่ครับน้องเนาะเอ้ยนี่นะครับบรรยากาศ
ไฟใหญ่ดับนะไฟใหญ่ดับนะ
ครับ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 
บ่ดับดอกฟื้นใหญ่ปานนั้นเว้ย
เออเผาไปเรื่อยๆ
บรรยากาศครับผมเป็นการหาอยู่หากินบ้านเฮาแล้วครับเนี่ย
เฮ้า บ่ดับง่ายดอก
ลูกของ โอ้ยไอ้ตัวยุ่ง
นี่นะครับบรรยากาศครับผม
โอ้ยปลา
เดี๋ยวหลังมือบางวันมือดำ
มันลงหนีแต่เมื่อคืนนี้
จักหน่อย
ครับครับ
ปลา ปกติแล้วคัน
นี่ครับบรรยากาศทั่วไปน้ำไห้น้ำสวนเฮาแล้วครับนี่
คันงูงูได้กักไว้นี่ปลาตองนี่จะได้บักหลายเลยวันตรงนี้ ตัวตุ่มปลาตองนี่ครับ
ได้ป่ะ
ตัวปลามันลงเหมือดไหม
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เขาเปิดน้ำตั้งห้าโมงพุ่นล่ะจะมาสอดแจ้งเนาะ
ว้ายมันก็แม่นแล้วสนะ
ปองบักนี้ไหม
ทำหูมาขึ้นมาดักเลย
แม่น
ก็ซอยไปไม่ออก ได้ได้ โอเค
ครับบรรยากาศโดยทั่วไปครับผม
กำลัง
ป่าเฮาหอยเฮาใกล้แล้วครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้กินอีกแล้ว
บรรยากาศแบบนี้กี้หอยกี้หอย
เฮ้ยน่าแกงกับเหล่าขาวเนาะวันนี้เนาะ
และขี้หอยอ่ะ
นี่แหละครับผมเอ้ยคักเลยบัดนี้นี่แหละครับสี่สิบ
เฮ้ย
หอยก็เคยกินเหล้าดิ
ดีกรีป่ะ หันมาโซ่หนู
มา
เอ้ยสี่สิบดีกรีครับผม
บ่มีแก้วมันบ่มีแก้วกินเลยบ่เนี่ย
เอาแบบลูกทุ่งเลยพวกแก้วก็แก้วเฮานี่แหละครับ เฮ้ยน่าคักเข่าท่าเลย <laughs>
หอยก็เคยกินมันเสียบดิ
เนี่ยโอ้หมอยหน่อยนี่ก็มาน้ำตลอดได้เลยแน่นอนขนาดเลย
นั่น
หอยหน่อย ผมเคยจับปลาไม่หรอครับหกสิบปี
อืม มามา
ผ่านมาได้แต่ปลาโด
น้อยเล็กๆกินน้ำกัน
ปลาคอปลาเข็ง
ครับ
เจ้าของสุกก็มีของดิบดอก
ครับครับนี่แหละครับการหาอยู่หากินเฮา
แล้ว
บ่ได้กินดิบเด้อมีแต่กินผ่านไฟก่อนค่อยกินเด้อนี่
อีพ่ออีพ่อ
ครับ
ไอ้ว่าอีพ่อ
คนอีสานบ่กินปลาดิบแม่นบ่
บ่บ่กินแล้ว
บ่กินปลาดิบ
ครับย่านอยู่ได้เห็นว่าก็ได้
กินแต่ของสุก
ต้องให้มันสุกซะเกิน
ครับคำก้อยอันนั้นกับไข่ยะเนาะ
เออ
ใส่หมดแดงอ่ะปลาพวกปลาขาว
ก็ก็ตั้งหาก
บักหลังว่าอยู่ว่าพ่อไอ้ลง
พวกอย่างกินอยู่หรอครับ แต่ว่าแบบนี้ต้องสุกครับผม
ไอ้พ่อไห้ลงแต่กับสิลง
นี่ครับบรรยากาศครับผมเอ้ยเนาะทาเนี่ยมันใหม่แล้วบ่ละปลาเฮาปลาเสี่ยม
เสร็จละ
นั่นแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเบิ้งแม่เบิ้งแม่
ยัง ยัง
เฮ้ย โอ้ทื่นแล้วทั้งหุ่นมันเนี่ยเอ้ยแน่นอนขนาดเลยครับอันนี้คุณพ่อทาเมียนแล้ว
ตึก เนี่ย
อ่ะ
เจ๊กตีนก็ได้พ่อเด้อ
เสียนขา
ครับเฮาครับ
นากับร่างมันเลยจิตมเขากล้องบาดนี่
เฮ้ยรอคือเก่า
รอคือเขาที่
นะครับนี่ครับบรรยากาศครับผม
ตอนนั้นแป๊บก็เห็นว่าอันพ่อยี่ซักกับพ่อยี่ปวมถึงหนูกัด
เออ
อืม
บ่กัดอะไรบ่ล่ะ
ตะลายมือแล้วนะมันตะลายมือแล้ว
เออ ไปหาหนูมื้อนี้มาหาปลามื้อเนี่ย
ตะลายมือแล้ว มือเดี๋ยวนี้มาหาปลาบ่ได้ไปหาหนูหนูกินหลายเที่ยแล้วไหม
เบื่ออะไรได้เตี้ย
เบื่อเบื่อหนูแล้วมาหาปลาแล้วก่อนเนี่ยหากินจี้หอยก่อนนี่
ครับนี่นะครับบรรยากาศการหาอยู่หากินคนอีสานเฮาล่ะครับเนี่ย
มากินไปก่อนละโอ้ปีสิมานี่ คักดินี่
ไหนไหนพ่อ
เพราะว่าน้องน้ำมันก็สิใหญ่ปลาก็หลายบาดนี่
ปลา เว้ย
บ่น้องเขามันน้องใหญ่คักแล้วบาด
ครับ
น้องเป็นพันกว่าไร่บ่เนาะ
โอ้สุดทางหาเลยน้องพ่อผู้มักหากิน
เขา เหลียวจนสุดสายตาบ่เนาะ
โอ้นะครับบ่แม่นธรรมดาเลยครับเพราะว่าเพิ่นกำลังที่จกครับผมเป็น
น้องเขา อืม แม่น
เป็นหนองไงล่ะครับแถวนี้เพิ่นสิกำลังสิรื้อไม้ครับผม วันนี้น้ำก็บ่ขาดหาอยู่หากินเบ้อสำบายแล้วครับผู้มักหาอยู่หากิน
มันน้องน้อยๆที่นี่ เขาเอิ้นเป็น เขาเอิ้นน้องนี่ก็จะเอิ้นเป็นอ่างหนองกระทุ่มนี่บัดนี้
ครับเป็นบึงไงเลย
แม่น คือปลานี่สิมาปล่อยทุกปีเด้
นี่นะครับ ครับ
ปลานี่สิ เออ
นี่แหละครับบรรยากาศครับผมการหาอยู่หากินเฮาเบ้ยสุกมาส่องกันได้ครับเอาเลยได้พ่อนำเลย
โอ้
ใส่น้ำปูน้ำปลาเฮาบัดนี้เบ้ยเอาไปลูกทุ่งเลยพ่อ
หักข้อน่ะปลาหัด
เบ้ยครับนี่แหละครับ กันอยู่เฮา
ลูกหลานมานั่งนึกพุ่น พุ่น
เอาครับมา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 
เดี๋ยวจะหอยกินเร็ว
เอามาเอามากินน้ำกันครับ
เอาปอกเขานั่ง
มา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 บัดนี้เบ้ยนี่ครับในไฟก็มีหอยสุกไว้พ่อหอยเฮา
ลุกลุกไปเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่แหละครับ
โอ้
คือแน่นอนแท้เนาะป่านนี้เอาจิ้มมาหน่อยๆเด้อ
คือขักเสียนบ่เนี่ย เอาออกจากหน่อยบ่เนี่ย
เอาออกแน่ก็ดีเด้
เอาออกเอาออกจากหน่อยนะ
บ่เอาแล้วก็ขวดใส่
ไว้สูตรได้อีกเนาะป่านนี้
อืมบ่เอาเกียร์ใส่นั่นน่ะ
นี่แหละครับ
หูใหญ่มันหูใหญ่
มันโพดโพดว่าซั่นว่าย่านอยู่ดิ
มันหูใหญ่อย่างหน่อย
แต้มหน่อยๆเอาก็ได้ตัว
ก็ละ
ใส่หลายแซ่บหลายได้ผู้ผมคนว่านั่นเว้อเนาะ
เออ
นี่แหละครับการกินการอยู่ครับผมเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเมื่อเนี่ย
เอาละ เอาละ
เอา
หอยก็มี
เออ
หูใหญ่ปวด
อ่าหูใหญ่เวิร์ด
เอาละ
จำหน่อยๆจำหน่อยๆ
เอามันเบิดรถ
หมดพอดีมามามานี่
เบิดพอดี
เอาครับเอาเข้ามาเอาเลยเอาเลยพ่อลุยเลยลุยเลยติบเข่าเฮาใส่เข่าเฮา
เอามามามาเขามาป่ะเนี่ย
ต่อไปไหม
เขานี่นี่เขาไหม แบบลูกทุ่งไหม
ไม่ยิงเขาไม่ยิงเขา
นี่แหละครับเรื่องเฮาพ่อ
บ่ บ่มีของดิบให้กินเด้อมีแต่ของสุกทั้งนั้นเลยนี่
บรรยากาศครับผมการอยู่การกินเฮา
โอ้กิโลป่ะ เอาเนี่ยเขา
ฮะ
กิโลปะ
ว่ามีอยู่
หัวก็ตึกนี่ไหม
มันมีอยู่
ตัวท่านเตือก
เออ
หัวก็ตึกบาทเดียวก็ท่าน
อีพอเซ็ตมือโซเฟีย
เอา
ครับ
โอ้คุณนั่น โอ้เห็นแล้วเต็มปากเลยวะ
นั่นเห็นว่าเส้นปวกมาเป็นจังไดแต่ว่าเฮาเฮาสำเร็จสำนึกเหลียวบ่เห็นดิ
ไอ้
แต่ว่ามันนี่มันนี่ขึ้นป่ามาเงียบ
มามาแล้ว
เดี๋ยวไป
น้อยเดียว
เออหน่อยเดียวนั่นนะสิครับบ่สังเกตนี่ก็บ่เห็น
แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้อีก
กัน กันเอาปวกมาแล้ว
โอ้
แต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้อีก
กันเอาปวกมาแล้วตัวข่อยปั๊บเลยดิสำคัญดีเด้อปวกนี่
ครับครับครับ
มาไว้เอา
เอาเลยครับเอาเลย
เอา
ครับครับเข้ามาเข้ามาเข้ามากิน
เข้ามาเข้ามา
เอามาทำการ
น้ำกัน
ว่าเอาตัว
นี่ บ่เอาติ
เอาเอาเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังทื่นไปเอาก็เอาเลย
เอาเส้นเส้นปวกดิ
กินบ่ครับ
เส้นปวกมาเนี่ยครับเอาน้ำบ่นี่
แซ่บบ่ แซ่บ
เอาเอา
มึงกันน่ะ
อย่าง
กันเส้น
มา
นี้
หัวกินเรา
บ่ได้
เอาครับ
กินหมดละ
นอนแม่มาเพื่อนแม่
บ่บ่ให้
เฮ้ย
จะซื้อไอ้ขวดหนึงมา
เบิ่งดิ
มันหอนมัน
บ่
บ่ได้นอน
หอน
บ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่ง
ข่อยกินเนื้อ
ต้องเมืองก่อนล่ะจังสิกินได้
<laughs>
จัง
ที่จริง
มันจังสิใส่หมองถือกันว่า
ว่าใครกินร้อนๆนั่นล่ะบ่ให้กินเย็นก็กินเย็นบ่แซ่บหรอกกิน
แม่นครับแม่น
ไหน
ร้อนๆเฮา
แก้วก็บ่มี
ปลาบ่นั้นตาย
แซ่บบ่
แล้วแบบลูกทุ่งเลยเนี่ย
เฮามาฆ่ามาจี้ให้กินนี่น่ะ
ครับแม่นสุดยอดเลยล่ะ
มันก็แซ่บตัวนั้นตัวกันมันตายไปแล้วมันบ่แซ่บดิปลา
แม่แม่แม่มัน
แม่น
ก็บ่
มันบ่หอนมันบ่
กินสดๆนี่แหล้ว
เย็นเออให้มันร้อนมันอุ่นตัว
เราก็บ่กิน กินยังไง
เราก็บ่กิน
กันอยู่กันกิน
กินยังไง
เนี่ยเจ้าซื้อได้ ซื้อนี่วะ
ว้าวพุ่นยาย
ตัว
กินเนื้อบ่ได้ให้แพงนี่นี่
นี่แหละครับการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับผมเนี่ย
แม่นเฮาสิบ่ได้หลายก็จริงเฮาได้กินอิ่มเฮาอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ทำที่กินนี่บ่ใช่ปัญหาหรอก
งำ งำงำงำ
เมื่อนั้นนั่นหลานมันว่านั่น
งำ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 
แต่ว่าของดิบนี่บ่
ได้ปลาตัวเดียว
งำงำงำ
บ่เฮ็ดให้กินเลยของดิบนี่
บ่มันหมู่เลยเพิ่นว่า
ครับครับบ่ถนัดเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่ให้กินเลย
มือเหี้ย
อย่างกี้ไรต้องสุกๆผ่านไฟเนาะพ่อเนาะมันเป็นตากินดิ
แม่น ต้องจีไฟจีหยังให้
อืม
ไปบ่ไปตึก
เลยครับลุยเลยลุยเลย
คือปูคือปลาจังซี่นี่
เดี๋ยวหัวบ่คอใหญ่เห็น
ให้กิน
เอ
บ่นี่
สุกไปเลย
้ยเนาะ
ปาน
กิน
กินหัวซะก่อนเบิดแซ่บจนหัวมันเนาะ
ว่า
ครับนี่ครับเขาท่า
งามกว่าดอก
โอ้น่าเลี้ยงมันเฮาจึงกินเอา
ครับผม
ถ้า ผู้ใดอยากมาก็มาหากันได้คือว่าก็มา
กูว่าสิตัดแหไหม
เนี่ย
หาให้ให้กินแบบว่าบ่บ่ได้เฮ็ดดิบเป็นหยังกันกินดิ
กูว่าสิตัดแหนั่น สิบสี่สอบ
ครับครับมามาพายากมากิน
เฮ็ดตามเรือ
แม่น
น้ำกันก็ได้แฟนๆผู้เบิ่ง
ครับ
โคตรฮ้อน
เบิ่งก็ได้เนาะ
ครูเป็นเมืองเฟียมหยังก็
กูไปดามมันดามมันนั่น
คันเข้าใจก็มาก็ได้คือว่าอยู่
ครับ
มันคือเพียง
นี่อยู่อ่างหนองกระทุ่มบ้านหนองดูเด้อ
ไหนเห็นน่ะ
ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่
มาเลยซ้ำสิกินปูกินปลานี่บ่ให้ใช่ปัญหาแต่
แหได้ธรรมดา
โอ้ย
ว่าดิบ
ใส่
ธรรมดา
นี่สิบ่ให้กินดอก
หนีก็
ครับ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 สุดยอดพ่อสุดยอดสุด
กันได้เบิด ได้เบิด
แม่นคือว่า
ยอดสุดยอด
ได้เบอร์สี่
ให้กินน่ะเฮาต้องเฮ็ดสุกคือจังลูกหลานเด็กน้อยตัว
ได้เบิดที่ก็พอใส่อยู่
ได้เบอร์สี่นั่น
เล็กจังซี่ล่ะ
ครับครับ
เขาสิกินน้ำได้
สามพันห้าไหม
ถ้าเฮาเฮ็
แมน
ไว้นี่เอาไว้นี่
ดดิบนี่เฮาก็เกรงใจว่าเด็กน้อยอาจสิมีพิษมีภัยเฮาก็คือกัน
ไว้แต่ละล้อมห้วย
แมนครับแมนแมน
บ่มัก
ว่าจะไปเลี้ยคือ
ให้กินแบบนี้เลยให้กินสุกไปเลย
นี่หอนครับปาก
แต่ละไว้แต่เลี้ยคือคือ้ข่อยนี่นั่นน่ะ
ครับครับเอ ยนี่นะครับกินข้าวทุ่งนามื้อนี้แม่พ่อกินข้าวข้างหนอง
ครับกินข้าวตรงหน้าเลย
มันบกลงเฮ็ด
เลย
เชิญเลยครับเชิญเลย
คือข่อยเฮ็ด
เอ้ยบรรยากาศ
นี่ ผู้ทุกคนเลย
ได้ได้
ครับครับครับนี่แหละครับ
ตายแล้ว
ก็คือว่าการหาอยู่หากินเฮาบ่ได้ซื้อได้ขาย
สุดยอด
พูดแล้วจังยามใด
หยังดอก
ครับครับ
ล่ะนะบก
โอ๊ย
ก็คือหาอยู่หากิน
ครับครับ
จังว่าเหรอ
มันสิบกให้
แม่ก็ดำ
สุด
บ่
เมียบ่เป็นเสือ
ยอดพ่อนี่แหละ
แม่น
โอ้
บรรยากาศ
จังรับเดี๋ยวเพื่อไม่
ต้องหก
คนอีสานเฮาเป็นจังซี่เนาะ
แม่น
มากินข้าวไหม
พ่อเนาะ
น้ำใจเฮาก็
เออเออเออ
ดีให้กันอยู่แล้วแต่ว่าเรายาปลาปิ้งก็มีแน่ธรรมดา
มึงไปตามมึงไป
ครับครับแมนถูกต้องพ่อ
อืมก็บ่
หอนอยู่ติ
มึงไปตามมึง
ถือว่า
ครับ
ไป
วายมันหอนอยู่ดีแต่ว่ามัน
หอยไข่ความบ่เนี่ย
โอ้ยใครอีกต่างหากกูน่ะ
แหงอุ่น
โอ้ให้ผู้เฒ่ากินเด้อใส่มันเด้อเอ
อ้าว
เออ้
ยนี่แหละครับ
กิน
แล้วบ่มีเย็นบ่ขาย
ตับก็มีเดี๋ยวแฟมกินเอง
สุดยอดครับสุดยอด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 
ตับทำบ่กินดอกทำบ่มาหัก
เด็กน้อยนี่
เอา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 เลย
ผู้ลางคนเขาได้ผู้
กินน้ำ
ไปแล้วคนมองนี่เขาจะเกลียดชังเด็กน้อยว่าจะมา
ใครมันก็ออกมา
ครับ
กวนจะมายุ่ง
แมน
ปกติเราเด็กน้อยเนี่ยเขาต้องอาศัยมันข้างหน้าเด้
ครับแมนพ่อเว้าถูกต้องเลยอนาคตของชาติได้เนี่ย
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ดิเด็กน้อย
แมน
เขาต้องพึ่งพระอาศัยมันนี่บัด
ครับแมนพ่อแมน
นี่เราหมู่สิเลี้ยงเฮาไปน่ะ
เนี่ย
ครับครับครับนี่ล่ะเด็กน้อยล่ะ
ให้กินให้กินอิ่ม กินอิ่มแล้วมันก็แล้วมันบ่ได้ใช่ปัญหาอิหยังเล็กน้อยนั่น
ครับ แม่นบ่
แต่ผู้ใหญ่ลางคนกันกินอิ่มแล้วอาจกวนเฮาก็
อย่าไป
บ่พอใจกันลางเที่ยบ่ล่ะตอน
ไม่อยากเขาเด้
<laughs>
เด็กน้อยมันมีปัญหาหยัง
ครับนี่แหละครับ
กินอิ่มแล้วก็แล้วไป
นี่ครับคือการกิน
อืม
กินข้าวกินน้ำครับมื้อนี้ก็คือเอาแบบข้างนองเลย
ครับ
เรีย
ก็
นี่ราคาน้องกระตุ้ม
ครับ
พูดเลยครับ
มาเลยนี่
กินข้าวแล้วก็จะได้ลุยต่อครับบัดนี้ก็
โอ้ ลุยตัว
นี่แหละครับบรรยากาศครับผม
นี่มันขึ้นนี่แล้ว น้ำดัง
ครับ
ลุยต่อครับ
นี่แหละครับการ
เดี๋ยวงานจะแล้ว
หาอยู่หากินเฮากันกินข้าวกินน้ำเฮามื้อนี้ เอาข้างสวนเลยเอาข้างอันบ่ออันนองไปเลย
คือลูกหลาน เขาบ่เกลียดชังลูกหลานเด็กน้อยนี่เขาต้องพึ่งพาอาศัยมันข้างหน้าดิ
ครับ สุดยอดเนาะพ่อเนาะ ครับครับแมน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 นี่แหละครับ
อีกห้าหกปีข้างหน้าเขาต้องพึ่งพาอาศัยมันแล้ว
<laughs> นี่แหละครับคือบรรยากาศครับผมการกินกันนั่นเฮาน้องหอยสุกยานไปแล้วพ่อหอยเฮา
สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ย เขาว่าว่าได้มีหอยโชว์
นี่แหละครับ
นี่แม่
สิเลย
เออ
ครับครับ
ถ้าเป็นของดิบเขาบอกว่าบักหลายอยากกินของดิบ แต่ผู้ใหญ่กินมาเนี่ยมันอยากกินน้ำมันบ่ล่ะ
ว้ายมันเห็นเนาะว้ายว่า
บัดนี้เขาไม่ต้องเฮ็ดเลยของดิบอ่ะ กินแต่ของสุกนี่โอเคแล้ว
แซ่บละเออแซ่บละลอยลักบ่อันอักกินตัวนี้ประมาณนี้
เออ
เราใส่จิ้มมึงรู้หอยอ่ะ
จะได้กินยังบ่โอ้
เฮ้ยเนี่ยนะครับจิ้ม
นี่มันขึ้นนี่แล้วนี่
จิ้มมาจิ้มก่อน
ของน้ำมันไงดิ
ปลา
เออตาเป็นกุฏิกุฏิ
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ปลาไหม นั่งนั่งกินข้าวไปแล้วเบิ่งปลาบ่อนไป
นี่แหละครับโอ้ยชมครับชมชมชม
แม่นเหรอครับ อาศัยดีมากครับ
นี่แหละครับไอการอยู่การกินของเฮานะครับเนาะกา
หาอยู่หากินครับ
สำหรับไอคลิปนี้ก็ขอไว้สำนี้ก่อนนะครับเนาะไปผู้ท้ายก็จะกินข้าวแล้วบัดนี้ก็จะได้กินนี่แหละครับสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้ยแก้ม
ครับผม เอาไว้กินเอาไว้กิน
แต่แต่ว่ามัน
เหล่ามึงเนาะ
หักหัก
มีตาอยู่ดิต้องต้องต้องเอาตาออกซะก่อน
บ่เป็นหยัง กินฮอตตาโลดแก้มเหล่าเลย
บ่ใจปัญหา
กินบ่ได้
เบ้
ต้องเอาตาออกซะก่อน
บักลาเบิ้ง
ครับ
คือสุกคือสุกแล้วบ่มีปัญหา
ครับครับ
บักลาเบิ้ง
ถ้าสุกแล้วบ่มีปัญหาเลยจ้ะ
นี่แหละครับนี่แหละครับวิธีการหาอยู่หากินเฮาเนาะ
ไอ้นึกว่าแตะเนื้อ
ก็
ครับเนาะก็
กูมันก็ออกเอาออก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะวิถีอีสานเฮา
ครับผม
อ้าว
ก็คลิปหน้าเขาจะไปจังไหนไปหาจังไหนกับฝากติดตามให้ด้วยครับเนอะขอบคุณอะไรครับ
ครับผมมาสวัสดีครับ